ดูภาพใหม่ของเซเว่น ผมได้มานะครับเป็นท่าตัว X นะครับ แล้วก็ต้องใครดีนะ ต้องกับไบโอแล้วกันนะครับ ไม่หล่อช้าด่านไหนดีมันไม่มีให้สุ่มเกมนี้ เอ๊ะด่านนี้ก็ได้ไม่เอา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  ด่านนี้ด่านนี้ แต่ด่านนี้แหละ ไม่รู้เหมือนกันครับ เราต้องกดตัว X นะครับถึงจะใช้ท่านได้นะ ไงมาแล้ว อาจจะมีหลอกนิดนึง อาจจะมีตลอดมากแต่ถ้าผมไม่ออกมันจะเร็วกว่านี้นะ นี่เรื่องความเร็วสูง นี่ นี่โยกเลยครับนี้ นี่จะย่อทำไมวะเลโอเนี่ย นี่ นี่ ยังไม่ดาวน์ โอ้ย คือแบบว่าเลโอมันเก่งจริง เก่งพออาจารย์มาเลยอาจารย์มันก็ใช้ได้เลย นี่กินเข้าไปมันคือไป ตัวเอกนะ โอ้ยถ้าเอเนเรียนสายฟ้า ที่เดี๋ยวดูนี่มัน ท่าเนี่ยท่ามันความเร็วก็แค่นี้เอง โอ้ยเอเนเรียน เอเนเรียนหรือสเปเซียม ไม่ใช่สเปเซียมอะไรกว่านี้ คือท่านี้มันโหดจริงนะ คือ ไม่ใช้เลยตอนนี้ตัวละครยังไม่ครบนะตัวร้ายผมได้มาแล้ว ก็คือซิก้า ก็คือได้ซิก้าคือไม่ได้รอที่ซิก้าโหดพร้อมกับเล่นเมทัลโหมดเยอะค้างเหมือนเดิมนะ ไม่รู้มันค้างได้ไงนะครับ เดี๋ยวลดเสียงก่อนลดเสียงเกมด้วย โอเคนะครับผมได้ยินไหม ไม่แน่ใจมันชอบ นี่มันชอบค้างอ่ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง นี่เอาเข้าไปดิ นี่ครับ โอ๊ย โคตรเจ๋งเลยโอ้ย ไม่เป็นไรเราเก่งกว่าผม เคยเล่นเกมนั้นมันไม่ค่อยเยอะนะแต่ผมเก่งไงทำจาก YouTube ไงผมเป็นแฟนคลับของแฟนพันธุ์แท้อุลตร้าแมน ตอนที่ผมยังไม่ทำคลิปเกมอุลตร้าแมน คือตอนที่ผมแบบ ว่าโหลดเกมอุลตร้าแมนไม่เป็นโทรศัพท์ด้วย พอมาเจอช่องนี้ช่อง Hunter Game เอ้ยไม่ใช่ช่อง DC Gamer นะครับฝากติดตามช่องนั้นนะ ถ้าผมไม่มีช่องนั้นผมโหลดเกมนี้ไม่ได้นะครับช่อง DC Gamer นี่ช่อง DC Gamer หน้าปกนะครับจะเป็นหน้าปกอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนกี่ตัววะ ช่างมันเถอะนะรู้แค่ว่าผมชอบจัด เป็นเรื่อง เข้ากับลำแสงนะของแจ็ค ลำแสงที่มันยิงเบาๆอ่ะ ทำให้มันตายเลยทีเดียวจังหวะนี้ ตายสักทีไอ้โง่ นี่นะแบบขึ้นหนึ่งหนึ่งนิดนึง นี่ไง ขาดอยู่แล้ว ปกติเขาเร็ว อันนี้ยิงมันไม่ต้องย่อ ยิงหลายครั้ง2-3 รอบอะ ตายตัวนี้ ยิงหลายครั้งหน่อยถึงจะเจ็บ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเล่นอีกตัวหนึ่ง นี่ไงตัวนี้ไงตัวโปรดผมเลย เราสู้ใครดี อันนี้กันเจน ด่านต้องแบบ มีด่านประมาณว่าอันนี้แล้วกันสู้ในเมืองเลยแต่แคบๆผมชอบ นี่เจ้าของด่านวิธีก้าครับทุกคน คลิปนี้ไหนเป็นคลิปที่ยาวมากยาวโคตรๆเลย เพลงมาเลยเหรอ นี่อุลตร้าเอ็นดีบีมของนีออส เชี่ยวคนละอัน นี่มันแหลกกว่าทุกคนเฮ้ย แบบนี้ไหมคลิปหน้าผมจะไม่มีวิธีก้าอีกครั้งนี้จะเป็น แบบ คลิปอะไรดีไม่รู้อะ แล้วก็คลิปหน้าจะได้วิธีก้า ที่ตัวนี้มันเก่งจริง คนมันชนะเลเจนด์ได้ง่ายดายมาก หาลำแสงแรงนะเนี่ยมึงอะ พระเจ้า นี่ โอ้โหพระเจ้าเหี้ยอะไรวะ สู้ดาร์กตบ ค้างทุกคนแบบค้างบ่อยมาก โอ้ยไม่เป็นไร ถ้าคลิปนานเนี่ยผมจะต้องลงชื่อลงทะเบียนเหี้ยอะไรของมันไม่รู้นะ ผมไม่ชอบตรงเนี้ยที่มันมักจะแหลกๆแบบเนี้ย ว่าที่ผมไม่อาจแต่มันจะเร็วกว่านี้ ต้องรีบๆฆ่าจังหวะนี้ แสงเซเพเรียมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับไม่ใช่เซเพเรียนเซเพเรียนปะไม่น่าใช่นะ โหเหี้ยแล้วมันแรงเลยเวลาทำไม ยิงตัวอื่นแล้วมันครับแล้วมันปิดป่องป่องเลยวะทำไมกับรีเจนไม่ใช่นะครับ เจนมันเก่ง นี่เหี้ยคนอวยเต็มไปหมดเลยแล้วกูอะ ฮะทำไมเขาว่าแต่มึงเป็นพระเจ้า แค่เตะแรงนะโอ้โห อะไรของมึงจะจับระยะไกลมึง ได้หรือเปล่าครับ นี่ เจอกู นี่ต้องรีบปิดคลิปละเพราะว่ายิงยาวผมน่าจะถึงเป็น เชี่ยอะไรไม่รู้ นี่แหละวันตายของอุลตร้าแมนลีเจนด์พระเจ้าแห่งจักรวาล ทำแสงเซเฟเรียน นี่ยิงแทบไม่ออก โอ้โหสุดไม่พังอ่ะตรงนี้โหลีเจนด์มันกิ้งกลางโอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับเจอกัน